รอบเมื่อกี้นั้นก็พอได้ใช้เฮ็ดหลายอยู่เด้เฮ็ดสี่สิบไร่พู้น
คนเดียว
แม่น
เจ้าเดียวเฮ็ดสี่สิบไร่
แม่น คือหาที่ได้หลายก็เฮ็ดหลาย
ครับ
อย่างบ่ลงก็สิบห้าไร่ยี่สิบไร่คุมื้อนี้
อย่างต่ำ
อย่างต่ำ
มันจั่งบ่ขาดทุน
คือเฮาเฮ็ดสี่ไร่ก็ซื้อยาเบิดชุดคือเก่า
ครับ
ชุดของยาที่เฮาสิใช้ก็ต้องมาเฝ้าคือเก่า
ครับ
กระเทือนได้ลงทุนแล้วก็เฮ็ดโลดละเทื่อมันได้เฮาก็คิดเป็นซั่นเอาคิดเข้าข้างเจ้าของเอาละ
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่ที่สวนแตงโมครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดในพื้นที่ประมาณยี่สิบสี่ไร่ ยี่สิบกว่าไร่ครับพี่น้องครับ เป็นไปเป็นมาจังไดนะครับ เดี๋ยวเราสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ สิมาพาพี่พาน้องนะครับ มาเอาเทคนิคและวิธีการดูแลนะครับ ตั้งแต่เพาะปลูกนะครับ จนถึงเก็บผลผลิต ก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ ไปพบกับเจ้าของแปลงกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวหนะครับ
ตะพิษปะโลเด้อครับเด้อนี่
ครับ
มาปลูกมาแต่งอยู่บ้านดอนยาว
ครับผม
เป็นอาชีพหลักพุละบอกว่าเสริมละพอได้ใช้อยู่
ครับเฮาเฮ็ดในพื้นที่ประมาณ
ยี่สิบสี่ไร่รอบนี้
ประมาณยี่สิบสี่ไร่ เฮาปลูกหมักแตงสายพันธุ์หยังครับนี่
คิมสันกับหนึ่งแปดแปดของเอ็กตาปลูกสองสายพันธุ์ครับ
มันสิมีอยู่สองสายพันธุ์
รอบนี้เพิ่นเฒ่าแก่ให้ลงสองสั่งสองสายพันธุ์
ตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดหยังครับนี่
เฮากำลังดึงเครือเก็บหน่วยออกมันอยู่ไกลเกิน ถ้าเฮาเอาหน่วยใกล้ๆนี่จังซี่นี่มันไกลนี่
ครับ
มันบ่มีคุณภาพปานใด
กำลังจัดแต่งเครือ
จะแต่งเครือเก็บหน่วยทิ่มบ่ต้องเอาซุมนี้มันไกลโพด
ครับ
เอาไว้มันก็บ่ใหญ่
ครับ อันนี้มันได้อายุประมาณจักมื้อครับนี่
อันนี้อายุประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวัน
ที่ส้นควบพอดี เพราะว่าถ้ามันสมบูรณ์นี่ก็หนึ่งเดือนติดลูกได้เก็บลูก เอาลูกไว้ได้ครับ เดือนหนึ่งมันสิตกประมาณข้อสิบห้าขึ้น อันนี้มันเป็นแตงข้อห้าข้อหกข้อเก้า
ครับ อีกประมาณ
อีกประมาณสัก
อาทิตย์หนึ่ง
บ่ถึงครับ ประมาณสักสามมื้อสี่มื้อนี่ก็ไปละ
ก็สิได้เห็นหน่วย
ครับ
ที่เฮาสิเอาไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
คือโซนทั้งพูนเขาเริ่มแต่งเริ่มไว้ลูกแล้วพูนที่เขาเฮ็ดแล้วมา ตัวนี้มันแปลงสุดท้ายตัวนี้
ครับ เฮาลงทุนไปหลายปานใดครับ แต่ละรอบ
ก็ตามที่เฮาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ถัวเฉลี่ยก็ตีไปไร่ละห้าหกพันนี่ละ
ไร่ไร่หนึ่งสิเบิด
ต่อไร่
เบิดประมาณห้าพันหกพัน
ครับ แล้วแต่เฮาสิใส่ลางคนก็หลายกว่าหั้น
ครับมันมีหยังแหน่ครับ ตรงที่เฮาลงทุนไปต่อไร่นี่
มันก็มีขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้น ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีก็ยี่สิบไร่ยี่สิบสี่ไร่นี่ก็เบิดไปสิบกระสอบตัวรองพื้น
ครับ
เฮาก็ซื้อมาไว้ครับปล่อยตามสายน้ำหยดนี่นะเพราะว่าผมเฮ็ดระบบน้ำหยด
โอ้ของเฮาเป็นระบบน้ำหยด
บ่ได้เฮ็ดน้ำพุ่ง
ครับ
นี่ระบบน้ำหยด
ที่แรกนี่เฮาสิเพาะใส่ถาดก่อนบ่ครับ
ครับพอใช้ถาดตะกาเบียพอใช้ถาดซะก่อนได้ประมาณสักถ้ามันบ่ติดหนาวก็แปดถึงสิบวันออกปลูกได้ถ้ามันติดหนาวเนี่ยก็สิบสองมื้อบ่เกินสิบห้ามื้อไป
ครับก็เลย
สาที่สุดละสิบห้ามื้อน่ะ
ครับเฮาก็เริ่มเอามาปลูกได้
ครับ
ผ้ายางนี่ ระหว่างช่องมันนี่ห่างเท่าใดครับ
พยางกว้างแปดสิบระหว่างช่องมันห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
ยาวสี่ร้อยเมตรของพยางนะแต่ว่าหลุมที่ปลูกระยะห่างของหลุมนี้ห้าสิบเซน
ครับ เอาเฉลี่ยไร่หนึ่งมันสิได้จักแปลงครับ
ไร่ไร่หนึ่งก็ต้องพยางม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งคือสี่ร้อยเมตร
ครับ
ต่อหนึ่งไร่
แล้ว ครับหลุมที่เฮาปลูกนี่มันสิได้อยู่จักหลุม
ต้นกานี่บ่
ครับ
ต้นทองแตงโมนี่
ครับในไร่หนึ่งนะ
มันตกอยู่ประมาณแปดร้อยต้นครับต่อไร่
แปดร้อยต้นต่อหนึ่งไร่
มันเป็นหลุมเดียวแม่นหลุมคู่มันจะมีสองอย่างคืออีแบบนึงที่เขาเฮ็ดฟันฝา
บ่ครับ อันนี้เฮาสิใช้ต้นเดียวบ่ครับ
ครับต้นเดียวแต่เขามาตัดยอดเด้ปลูกเปิ๊บขึ้นมานี่นี่เขาตัดยอดนี่เห็นบ่นี่ยอดจริงมันตัวนี้ขึ้นมาปึ๊บตัวนี้เขามาตัดเขามาเด็ดแล้วเขาเอาแหนงมันนี่
ครับ อ๋อ ครับ มันออกมาได้ประมาณส่ำใดครับเราจั่งตัด
เขาประมาณนับเอานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเขาบ่เคยนี่นับใบ
นับใบ ครับ
ถ้าเขาเคยแล้วเขาเหลียวเบิ่งปั๊บเราจะรู้เลยว่าเขาจะเอาจากแหนงหลุมหนึ่งต่อหลุมนี่
อันนี้ อันนี้คือแหนงมัน
แม่น
อ๋อ
ต้นจริงมันนี่นี่จะเป็นอย่างนี้นี่นี่ตัวอย่างนี่
ตัวนี้ตัวนี้คือเราเอามาแซมบ่
สมมตินี่ เอาตัวนี้เขาเขาเรียกว่าแตงซ่อม
ครับ
คือมันเสียแล้วเอามาแซมหลามซ่อมแบบนี้เขานับไปหนึ่งสองนี่สามนี่เขาได้ละสามแหนงนี่
โอ้
นี่นี่มันขึ้นมานี่
นี่นี่ ครับ
นี่
เราสินับแหนงมัน
ตัวนี้แหละนี่ อ้อยเห็นเลยล่ะนี่หนึ่งนี่สองนี่เราได้ละสามนี่
ครับ
ถ้าเราจะได้เพิ่มกับตัวนี้มันจะมาอีกนี่สี่นี่
บัดนี้
เท่านี้
เราก็เด็ดตัวนี้
มีดส่วนมากจะใช้มีดตัดปัด
ครับ
ตัดทิ้งไปเลยแต่ตัวนี้จะยาวมันจะมาเป็นตัวนี้ มันจะได้หลายเครือกว่ากัน
อ๋อ
ถ้าจะเขาจะเอาแบบเดียวๆอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่า ถ้าตัวติดลูกแล้วชุดนี้ว่าจะติด
ครับ
ยาวมาทีหลัง คือยอดกิ่ง
มันสิมาเลี้ยงตัวนี้ก่อนแม่น
มันสิไปตัวนั้นตัวนี้จะกินเบิด
ครับ อ๋อ
คือถ้าตัวนี้หน่วยปุ๊บชุดนี้นี่แทบจะไม่มีโอกาสที่ใหญ่เลย
ครับ
ถ้าเราตัดปุ๊บแล้วมันจะมาเป็นอย่างนี้พอที่ได้เลยนี่ยังไม่ได้เราต้องได้ละสามหน่วยหรือสาม
ต่อ ต่อ ต่อต้นหนึ่งนี่
ต่อต่อต้นหนึ่งครับเพราะว่าเขาแยกออกมาอย่างนี้แล้วนี่
ครับ
เขาแต่งเวลาได้แล้วนี่สี่อย่างนี้จากหนึ่งต้นเป็นสี่ยอด
อ๋อ อันนี้คือแต่ละแต่ละแหนงมันต้องติดลูก ลูกหนึ่งแม่นบ่ครับ
คือที่แรกเขาเอาไว้ลูกหนึ่งก้อน แล้วบาทนี้ ถ้ามันเบี้ยวมันบ่งามเขาก็จะมาคัดใหม่อีก
ครับ
คือเก็บออก คือสมมุติว่ามันบอกเขาเกณฑ์ในสายตาเขา
ครับ
คือหน่วยเบี้ยวบ่ทรงทรงบ่งามนี่เขาก็ต้องจัดออกมา เก็บทิ้มอย่าเอาไว้มันเปลืองปุ๋ย
ครับ
การที่เขาดูแลรักษา เพราะว่าถ้าเขาจะได้ง่ายอีหลีก็ได้หน่วยละหกโลห้าโล แต่ว่าต้องเอาหลุมละสองหน่วยเขาได้เครือกับยากคือสมมติว่าอย่างซี่ซี่นี่เขาข้างละหน่วย
ครับ
มันจะเป็นสี่โลขึ้น
ต่อหน่วย
ถ้าถ้ามันแข็งแรงและถ้ามันสมบูรณ์
น้ำหนักต่อหน่วย
ต่อหน่วยยางยางไม่ได้
ครับ
มันจะสี่ถึงหกสายพันธุ์นี้เลยของกิมสันนี้หอยของคิมสันพอตัวไม้มันบ่แม่นซนยา
ครับ การใส่ปุ๋ยนี่เราใส่ตั้งแต่เพิ่นอายุประมาณจักมื้อครับ
ที่แรกเขาลองพื้นลองพื้นแล้วบัดนี้ ปลูกได้สามมื้อปุ๊บ
ครับ
เขาเริ่มปล่อยมาจากสายยางอยู่ถังพูน
เป็นปุ๋ยน้ำ
อยู่เครื่อง เขาบ่ปุ๋ยเม็ดแต่เขาแช่น้ำละลายในถังเขาตั้งไว้หูตรงนั้นเขาจะใช้สายดูดขึ้นน้ำปั๊มแล้วส่งมา
ปุ๋ยเม็ด ครับ
การใส่ปุ๋ยสิบ่ยุ่งยากสิบ่ได้กบค้างเขาสิปล่อยมาน้ำสายอย่างเดียว
ปล่อยมานำสายน้ำหยด
ครับใส่นี่คือระบบของสายน้ำหยดนี่มันปิดเปิดได้นี่ถ้าบ่ให้ไปเขาก็ปิดบ่ไปแล้วน้ำนี่
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าอยากให้ไปแล้วก็เปิดนี่น้ำไปแล้วนี่คือกันนี่แต่ละตัวนี่ว่าวนี่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบน้ำหยดถ้ามันสมบูรณ์อีหลีนี่ผลผลิตมันก็โอเคถ้าแต่ราคาตลาด
ปุ๋ย ปุ๋ยเราสิใส่อยู่ประมาณจักรอบครับ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยเม็ดนี่เขาสิละลายรอบแรกนี่เขาจะใช้คุเป็นตัวตวงเนาะ
ครับ
ตัววัดตวงคือคุถังเขียวเขาไหนคู่เบอร์สิบเจ็ดเขาเอิ้นกันแม่นคุสังกะสีแต่เก้า
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
แม่น
มันสิได้อยู่จักไร่ครับ
มันจะไล่ประมาณสามไร่ไม่เกินสี่ไร่
สามไร่ ครับ
คือการที่เฮาเฮ็ดที่เฮาต้องจัดล็อกเด้ บ่แม่นว่าเฮาสิขึ้นที่เดิมหมดยี่สิบสี่ไร่เลยเด้
เอาจัดไอ้ทางน้ำสิไปเป็นล็อกเป็นโซน
แม่นนี่นี่ คือโซนนี้นี่สามไร่สามงานนี่
ครับ
เขาจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้คือล็อกหนึ่งไปให้เกินสี่ไร่ ต่อล็อกน้ำหนึ่ง
ครับ
เวลาเฮาเร่ง เร่งความภาษาเร่งคือว่าตอนแตงติดแล้วได้หน่วยแล้วเวลาเขาปล่อยปุ๋ย มันสิวางระบบง่าย อย่าไปเฮ็ดห้าไร่หกไร่กะ หนึ่งปุ๋ยเฮาบ่หลาย แต่เฮาก็บ่หน่วยใหญ่
ครับ
สองถ้าปุ๋ยหลายเกิน ถ้าเฮาสร้างเนื้อบ่เก่ง แตงอาจจะแตก ทางใน ยามเขามาคัด
อ๋อ มันบ่เกี่ยวกับฝนเกี่ยวกับอันนี้บ่ครับ
มันมันก็บ่ค่อยมีส่วนดอกคืออยู่กับการเร่งของเฮา
ครับ
การที่เฮ็ดนี่คือถ้าเฮาเร่งเร่งคือเร่งอะนะคือ
ปุ๋ย
มื้อนี้ปล่อยปุ๋ย
ปุ๋ยน้ำต้องถึง
ครับมื้อนี้ปล่อยปุ๋ยมื้ออื่นปล่อยน้ำ
ครับ
ปุ๋ยกับน้ำไปพร้อมกันแล้วมื้อต่อมาก็ต้องปล่อยคือสลับ บามื้อถ้าได้ติดลูกแล้ว จนกว่าสิเบิดตามกำหนดที่ปุ๋ยเฮาวางไว้เฮาสิเบิดใส่จักกระสอบ
ครับ
คือสูตรนี้นี่ รองพื้นจะไม่เปลือง
ครับ เรามีอั่นปฏิทินเรามีตารางเขียนไว้บ่ครับว่า มื้อนี้ใส่ปุ๋ย มื้อนี้ให้น้ำ
มันเป็นความจำของเฮาเลยเด้
โอ้ เราเฮ็ดจนชำนาญแล้ว
พอรู้เรื่องรู้ราวแล้วก็เลยแบบ
ครับ
เป็นความจำของไทสวนเลยคือ กับไปเฮียนมาคือกัน ไปเฮียนมานำตะยะ
ครับ จักมื้อครับเพิ่นจั่ง ได้เก็บขายบัดนี้
ถ้าติดลูกแล้วอายุมันก็เดือนเดียว หนึ่งเดือน ประมาณไม่เกินยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหรือ พฤษภานี่ก็ไม่ กุมภานี่ก็ได้ขายนี่
ครับ หลังจากเราเห็นหมาก เห็นหมากส่ำโป้มือนี่ก็อีกประมาณเดือนหนึ่ง
แม่น ประมาณเดือนหนึ่งคือจังซี่นี่
ครับ
ถ้าลำคนเขาก็เก็บไม่ได้แล้วนี่หน่วยมันนี่ ผู้ที่สิเอานี่คือจังซี่นี่มงเขาสิเอานี่
อ๋อ ครับ แต่ถ้าคันมันออกมาอีกคันเห็นหน่วยมันอีกเดะบัดนี้
เอาออกเลยอย่าห่วงคือถ้า
บิดออกเลยแม่นบ่ครับ
ถ้าได้คือได้คือสมมติว่าได้ปึ๊บนี่ มันก็ต้องมีตัวได้อีกคนคือฝั่งนั้นนี่จริงๆแล้วนี่
ครับ
เขาเห็นเขาหูอยู่แล้วนี่ มันห่างกันไม่เกินสามวันนี่
อ๋อ
มันต้องติดนี่
ครับ
เขาใส่ยาใส่ปุ๋ยเข้าไปปึ๊บ
เราบ่ได้ผสมดอกแม่นบ่ครับ
บ่ครับผมใช้ ผสมเทียมครับคือฉีดยาเอา
อ๋อ
มันสิประหยัดกว่า
ครับ
แม่นอยู่ถ้าเฮาผสมดอก ใช้แรงงานนี่ยี่สิบกว่าไร่นี่สิตกประมาณ มื้อนึงยังบ่เสียก็ สองพัน ขึ้นล่ะ
ค่าแรงค่าจ้าง
แม่นเช้าหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อย
ครับ
บัดนี้ต้องสิบคนขึ้นได้จังเป็นจังทันนี่นี่ลูกแรกนี่เขาเอิ้นนี่
ตัวนี้ตัวนี้เอาไว้เลยบ่ครับนี่
บ่ตอนนั้นต้องเอาออกงามกะย่าอย่าเสียดายส่วนมากเขาสิตายย้อนเขาเสียดายอันไก่นี่นี่นี่
อ๋อ ครับ
เอาออกเลยนี่เก็บทิมเลย
บ่ต้องเสียดาย
บ่ต้องเสียดายพี่เอามาเอาตัวพี่ถ้าเอาสิเอาเอาลูกหลัง
ลูกหนึ่งลูกสอง
ตัวนี้มันสีงามอยู่ประมาณบ่เกินสองกิโลนี่
ครับ
แล้วมันจะอยู่ส่วนมากมันอยู่ไกลน่ะมันสิบ่ใหญ่ไปตลอดดอกถ้าซุมนี้มันสิเป็นสามโลขึ้นได้บัดนี้อย่างบ่ได้ถ้าสามโลขึ้นนี่มันจะผ่านหมดคือเท่าแก่เอาหมดคือ
ครับ มัน
แตงใหญ่นี่มันจะจับสามโลขึ้นแตง A แตง B นี่มันจะจับสามโลถอยมาหาสองโลนี่ถ้าเราเฮ็ดได้แค่สองโลห้าขึ้นไปนี่มันจะผ่านเพื่อเลย
ครับ
มันจะเหลือแต่การสร้างเนื้อของเราว่าคุณภาพมันจะดีบ่แค่นั้นแหละนี่สิแล้วนี่เราดึงออกมาปุ๊บนี่เราเห็นแล้วนี่เราอย่าเอานี่ตัวนี้มันไกลเกินนี่นี่พยางนี่เอาออกซะถ้าเสียดายก็อดเอา
อ๋อ ครับ อดเอาเนาะ <chuckles>
อืม อย่าเสียดาย
ครับ
ถ้าเสียดายแล้วสิเสียโอกาส
เอ้า เป็นหยังเราคือ อั่น บ่ปลูกหมากข้าวโพด เป็นหยังเราคือมาเลือกปลูกหมากแตงโมครับ
สิว่างไหนหนึ่งอายุสั้น
แตงโมอายุสั้น
แม่นไม่เกินหกสิบวันถ้าลงดินละ
ครับ
มันจะมีผลผลิตทันทีเห็นผลทันขึ้นมาถ้าข้าวโพดนี่มันเป็นเก้าสิบวันคุณบอกแล้วบานนี้ใจบ่มักเอาซี่รถไปเอาง่ายๆรถมักจังสีมันก็งามอีกแบบหนึ่งใจมักอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ มันก็มักไผมักมันเนาะครับเนาะ
แม่นมักตัวนี้ครอบครัวก็เฮ็ดอันนี้ก็สบายใจ
ครับ
เขาอยู่พร้อมครอบครัวบ่ได้ไปไสละเฝ้ามันอยู่นี่ล่ะ
ญาติพี่น้องเราก็ได้มาเฮ็ดงานร่วมกัน
แม่นก็จ้างอ้ายจ้างน้องมาซอยอีกซิแล้วนี่รอบนี้ก็ตาล้านกับเมียนี่
ครับ ครับ
ผมก็บ่เก่งปานใดดอกจบลุส่งเป็นจบปริญญาเป็นจบปริญญาโทซื่อๆ
<chuckles> ครับ
ผู้ชายลาก็คือเจ้าฮู้จักหั่นล่ะ
ครับ
ได้นำอันนี้แล้วนี่
เอ้า ปีกายนี่ครับ เราเฮ็ดจักไร่ปีกายนี่
ตอนไหนช่วงหน้าแล้งหรือหน้าฝน
เอา เอาหน้าแล้งครับ
หน้าแล้งปีกายนี่เฮ็ดยี่สิบไร่
เฮ็ดยี่สิบไร่ ครับ มันได้ประมาณจักตันครับ
ยี่สิบไร่นี่เพิ่นซื้อให้ปีกายนี่เก้าบาทแตงเอ ผมเฮ็ดยี่สิบไร่ปีกายนี้หักทุนเถ้าแก่ไปเก้าหมื่น ผมเหลือเงินกลับบ้านอยู่เกือบสี่แสน สามแสนกว่าบาทครับ
ปีกายนี่ ฤดูแล้ง
แม่น
หัก หักทุนออกแล้ว
หักทุนทุนเถ้าแก่เนี่ยเอามาเก้าหมื่น
ครับ
ยี่สิบไร่แล้วบาดนี้เฮาเหลือกลับบ้านอยู่เงินประมาณสามแสนเจ็ดบ่ใหญ่ ก็มาขายแตงปัดแตงหยังตื้มเข้าไปกับเถ้าแก่บ่ได้เอากับส่วนของเฮาอะนะก็เงิน หกเจ็ดหมื่นนี่ล่ะ
ครับ
เงินสี่แสนกว่าบาท
มันเฉลี่ยมันได้จักตันครับ
คือ ส่วนมากอะเฮาตีเอาไร่ละคันรถคือไร่ละสี่ตัน
ไร่หนึ่งได้สี่ตัน
ถ้าสมบูรณ์แบบ ท่านบ่ได้อย่างอีหลีก็บ่บ่งามอีหลีก็ได้ไร่ละสองตันห้าสามตันหรือก็อยู่ได้แล้วนะคันราคาคือแปดบาทเก้าบาทนะ
ครับ กิโลละแปดบาทเก้าบาท
แม่น คือที่เฮ็ดนี่เฮ็ดขายเป็นกิโลได้
ครับ
บ่ได้ว่าจับหน่วยขายคือแม่ค้าอยู่นำแผงได้ คือเถ้าแก่มารับเป็นกิโลไปเลย
คือฮอดเวลามันเก็บผลผลิตนี่รถเขาสิมาท่าเลยแม่นบ่
แม่น ปีกายนี่มัน หกล้อสองคันรถน้อย มันก็บ่จื้อเนาะ
ครับ เฮ็ดในช่วงใดครับที่มันให้ผลผลิตดี
ก็ ช่วงนี้ล่ะคือเฮา
ช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้งนี่สิได้ใจเฮาอย่างหนึ่ง
ครับ
คือ สิพ่นยาฝนก็บ่ตก
ครับ
เฮาสิให้น้ำให้ปุ๋ยเฮาก็ให้ได้
ครับ
ตามใจเฮาถ้าหน้าฝนนี่มันมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้คือหนึ่ง เฮาสิพ่นยา ฮอร์โมนละ มื้ออื่นนี่ฝนตกละมื้อคืนมื้อแลงนี่
ครับ ครับ
มันสิเป็นจังซั้นมันสิคลาดเคลื่อนไปจังซั้น
มันก็ คลาดเคลื่อนไปเป็นมื้อใหม่
แม่นบางเทื่อมันตกหลายมื้อเด้บัดนี้
ครับ
การให้ยาให้ปุ๋ย ทางน้ำเขาจะให้ขึ้นปุ๋ยไปให้กินก็บ่กล้าขึ้นคันฝนตกหลาย
ครับ
ย้านปุ๋ยกินแตง
ครับเอ้า
แต่
ตั้งแต่เราเฮ็ดมานี่เราเจอปัญหาเจอโรคเจอหยังแหน่ครับ
จักสิว่าจั่งใดที่แรกเฮ็ดที่แรกๆก็บ่มีความรู้
ปัญหาที่เราเจอ ครับ
ก็บ่ค่อยได้ดอก ก็เรียนผิดเรียนถูกมา หลังจากนั้นมาได้ไปเรียนกับตายะ คนเจริญศิลป์
ครับ
เถ้าแก่เอาไปเรียนนำเพิ่น หลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่า พอไปพอมา พออยู่ได้สบายใจพร้อม ครอบครัวก็ บ่มีปัญค่อยมีปัญหาหยังแต่ก่อนมีปัญหาคือการขาดเงินนี่ล่ะ
ครับ
ได้กู้ยืม เพิ่นมาลงทุน คุมื้อนี้ สบายใจแล้วล่ะ บ่ได้ใช้
ครับ รู้จักช่องทาง รู้จัก การเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นคือการขายมันก็ง่ายเฮารู้จักเถ้าแก่แล้ว
ครับ
คือ หัวหน้าทีมเฮาก็ เว้าง่าย การหาทุนคือการเฮ็ดสวนแตงโมนี่บ่แม่นเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวเด้เฮาเฮ็ดเป็นกลุ่ม
เฮ็ดเป็นกลุ่ม
แต่แค่บ่ได้อยู่นำกันซื่อ
ครับ
รอบนี้มันก็ร่วมกันมันเกือบสองร้อยไร่พุ่นบ่
เฉพาะในพื้นที่บริเวณในวาริชเรานี่บ่
เอาของ แม่น แต่มันสิไปเน้นอยู่เขื่อนน้ำอูนเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันเป็นแหล่งน้ำใหญ่
ครับ
คือเฮา บ่ได้ บ่ได้ค่อยได้ไปทางนั้นบ่ถนัดทางพุ้นเลยมาทางนี้เคยได้ทางนี้เอาง่ายๆโลด
ครับ
รอบเมื่อกี้นั้นก็พอได้ใช้เฮ็ดหลายอยู่เด้เฮ็ดสี่สิบไร่พู้น
คนเดียว
แม่น
เจ้าเดียวเฮ็ดสี่สิบไร่
แม่น คือหาที่ได้หลายก็เฮ็ดหลาย
ครับ
อย่างบ่ลงก็สิบห้าไร่ยี่สิบไร่คุมื้อนี้
อย่างต่ำ
อย่างต่ำ
มันจั่งบ่ขาดทุน
คือ เฮาเฮ็ดสี่ไร่ ก็ซื้อยาเบิดชุดคือเก่า
ครับ
ชุดของยาที่เฮาสิใช้ ก็ต้องมาเฝ้าคือเก่า
ครับ
กระเทือนได้ลงทุนแล้วก็เฮ็ดโลดละเทื่อมันได้เฮาก็คิดเป็นซั่นเอาคิดเข้าข้างเจ้าของเอาละ จังซี่ล่ะนี่หน่วยมันนี่เฮาบ่เอา
บางคนผัดเสียดายเนาะครับ
อย่าเสียดายนี่นี่ เก็บออกเลยนี่ ไกลเกินแล้วนี่ทิ้งไปเลย นี่ ลูกแรกลูกสองเราจะเก็บทิ้งนี่ลูกสามเราค่อยเอา
อ๋อ ลูกสามจั่งเอา
แม่น
ครับ
เขาเอิ้นเอา ภาษาเฒ่าแก่ว่า ข้อสิบห้า ถ้าไกลกว่าหันบาดนี้ถ้าสมมุติว่า หลังจากสิบห้าไปหายี่สิบเราเอาบ่ได้ถ้าไกลกว่าหัน
ครับ
ถ้าเรารักษาบ่ได้ เราเร่งบ่เป็นบ่รู้จักเรื่องแน่ว่าแต่มันเอาไก่เอาไก่ทรงมันงามบ่แม่นเดะ ถ้าเร่งบ่ได้สภาพแตงเราบ่ดีมันก็บ่ใหญ่เดะเสียซ้ำ
ครับ
คือมันสิเป็นชมพู่ เป็นเหลี่ยม
ครับ
ถ้าเราเร่งหลาย เร่งแล้ว
เราก็เบิ่งจังหวะเบิ่งอันนี้มันนำ
แม่นเราต้องเบิ่งไปนำ
ครับ
สนใจมาสอนบอก
ครับ
บอกแล้วเฮ็ดบ่เฮ็ดเรื่องของเจ้าได้
<laughs> เอา ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเฮ็ดเกษตรอยาก ปลูกแตงครับ
ถ้าคนรุ่นใหม่มีใจมักทางด้านการเกษตรปลูกแตงปลูกหยังก็
ครับ
ก็ดีอยู่ได้พอได้อยู่
ครับ
แต่ว่าฮักมันแน่ บ่แม่นว่าลงทุนไปแล้วมีแต่สิได้ อันนั้นคือความคิดของเฮา
ครับ
ถ้าเฮ็ดแล้วฮักความฮักของเฮานี่ฮักแตงโมนี่ฮักจั่งใดฮักดูแลรักษา
ครับ
คือเฮาป่วยนี่เฮายังกินยาพาไปหาหมอก็ดีแตงกะมัน คือสมมุติว่าเป็นโรคเฮาก็ต้องใส่ยาให้มันคนรุ่นใหม่ก็เบิ่งมียาคุมื้อยาง่ายหลาย
ครับ
แต่แค่เฮาสิใช้ตัวใดให้มันถือกับแตงเฮา ถ้าเฮาเบิ่งโรคออก ใช้ยาถูก บ่ค่อยขาดทุนดอก
ครับ
แม่นขาย สามสี่ บาทนี่เฮาก็อยู่ได้ คือผลผลิตน่ะ มันบ่ไปใส่ดอกอย่างบ่ได้น่ะสามตันขึ้นน่ะ
ครับ
ถ้าผู้เก่งก็เฮาก็หลายผู้ผู้ได้สี่ได้ห้าตันหกตันก็มี
ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่น่ะผู้เพิ่นเก่งผู้เพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นเก่งกว่าเฮา
ครับ
แต่ ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็พออยู่ได้พอรู้เรื่องแน่นิดๆหน่อยๆพอได้ใช้
ครับ เอานะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของแปลงที่มาให้ความรู้นะครับคำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกหมากแตงโมนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ